เลือกเรียนพิเศษกับไปบน สายมูเนี่ยเราจะเลือกอะไรเพื่อให้สอบเข้ามหาวิทยาลัยติด
บนค่ะ
บนค่ะบนเหมือนกันบนค่ะ
บน เลือกบนกันหมดเลยโอเค
พี่รู้เปล่าหนูไปขอพัดปีหน้าเซ็นมือมาตอนนี้ยังไม่ถึงหนูเลยค่ะ
แล้วคิดว่าเกณฑ์คะแนนที่ต่างกันระหว่าง TCAS 65 กับ 66 เนี่ยทำให้เราเครียดไหมเอ้ยในอนาคตของเรามันจะเปลี่ยนไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
เครียดค่ะเพราะแบบกลัวทำไม่ได้เท่าที่แบบหวังไว้แบบตั้งใจไว้เลย
เครียดค่ะเพราะว่าแบบว่ายังหาบางทียังหาตัวตนไม่เจอสลับไปเรื่อยแล้วแบบเราไม่รู้จะไปเจาะจงอันนี้หรือเปล่า
เครียดค่ะเพราะว่าตัวเองอาจจะทำให้เกณฑ์เขาต่ำลง
เครียดมากค่ะเพราะว่าคะแนนมันต่างจากเดิมแบบสูงมากก็เลยแบบคิดว่าต้องอ่านหนังสือเยอะกว่านี้
ส่วนตัวก็ไม่ได้เครียดขนาดนั้นค่ะเพราะว่าปกติเป็นคนชิวๆ
ก็มีเครียดบ้างค่ะว่าแบบก็อยากให้ปีเราแบบเขาจัดการดีกว่านี้ด้วย
ของหนูค่อนข้างเครียดอยู่ค่ะเพราะว่าของหนูมันไม่มีรอบ port ด้วยแล้วเหมือนก็ต้องอ่านหนังสือหนักเพราะว่าต้องสอบรอบ3ไปเลยอย่างเงี้ย
เครียดมากค่ะเพราะว่าหนูก็ยังเลือกคณะที่จะเข้าไม่ได้ด้วยตอนนี้ก็คือยังไม่ได้เริ่มอะไรเลย
ก็แอบเครียดค่ะเพราะว่าแบบมันสูงมากขั้นต่ำอะค่ะ
เครียดค่ะเพราะว่ากลัวทำคะแนนแล้วแบบว่ามันออกมาแล้วมันไม่ดีสมมติว่าปีหน้ามันเปลี่ยนก็แบบอาจจะก็ไม่ติดเลย
เครียดมากค่ะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าปีนี้คะแนนมันจะเฟ้อหรือฝืดขึ้นไปอีกไหม
เครียดเหมือนกันค่ะเพราะว่าคะแนนที่เราทำออกมาเนี่ยเราอาจจะคิดว่ามันดีแล้วแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ติดเนาะ
เครียดค่ะเพราะว่าปีนี้แบบข้อสอบอาจจะยากขึ้นแล้วแบบที่อ่านมาอาจจะไม่ตรงอะไร
ก็มีความกังวลนะคะเพราะว่าได้ข่าวมาด้วยว่าปีหนูเขาจะเปลี่ยนคนออกข้อสอบใหม่ค่ะพี่เขาบอกด้วยว่าไอ้ book guide ที่ทางทบให้มาก็ไม่ค่อยตรงค่ะก็เลยมีความกังวลว่าแบบว่าปีเราต้องเตรียมตัวยังไงถึงมันจะครอบคลุมเนื้อหาพอที่จะสอบ
หนูมีไปแลกเปลี่ยนอะค่ะก็เลยยังไม่ได้สอบเข้าปีนี้แต่ว่าก็กังวลนิดนึงแบบเรื่อง guideline อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบหนูรู้สึกว่ามันมาช้าไปนิดนึงใช่แล้วก็คะแนนอย่างปีนี้ก็เฟ้อหนูรู้สึกว่าแบบมันกะยากค่ะ
ก็มีบ้างค่ะเพราะว่าปีนี้คะแนนมันก็เฟ้อแบบว่าเยอะมากใช่
หนูกลัวว่ามันจะฝืดตอนปีหนูเพราะว่าปีนี้เขาแบบว่าเฟ้อไปแล้วก็กลัวมันจะฝืดแล้วหนูจะแบบว่าได้คะแนนมาแล้วก็จะกะไม่ถูก
เหมือนกันปีหน้าแล้วเนาะที่เราจะเข้ามหาลัยแบบเราคาดหวังแบบสังคมการเข้ามหาวิทยาลัยไหมว่าเข้าไปจะต้องเจอเพื่อนยังไงคุณครูจะเป็นยังไงการเรียนการสอนเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็ปรับตัวตามอะค่ะ
โอเคปรับตัวตาม
ใช่
คงตามน้ำไปค่ะแบบว่าเดี๋ยวก็เจอเพื่อนที่ดีเองแบบว่าดึงดูดกันเข้ามาใช่
คาดหวังความสนุกค่ะเพราะว่าแบบเราเข้าคณะนิเทศอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากเจอสังคมที่มันแบบสนุก
ยังไม่รู้ค่ะดูเอาตอนนั้น อยากมีเพื่อนเยอะๆค่ะแล้วก็ได้ทำกิจกรรมเยอะๆ
ก็แบบว่าน่าจะเป็นสังคมที่แบบดีกว่าที่แบบคิดไว้อะไรอย่างเงี้ย
สังคมที่เท่าเทียมกันค่ะไม่มีใครโดดเด่นไปกว่าใคร
เหมือนกันนะคะเหมือนกันนะคะ
เป็นสังคมที่แบบใจแลกใจค่ะแบบมีอะไรก็แบบพร้อมเสียไปด้วยกัน
เราไม่รู้เนาะ
ดูหนูคิดว่าน่าจะแตกต่างกันมากพอสมควรเลยเพราะว่าที่มหาลัยก็คือเขาค่อนข้างปล่อยฟรีว่าเราแบบจะลงเรียนวิชาอะไรแต่อันนี้คือเราเรียนตามตารางสอนเลยอะค่ะ
เรารู้สึกว่าเราจะต้องเตรียมตัวยังไงไหมเพื่อแบบว่าสอบเตรียมสอบในปีหน้า
คิดว่าหนูอยากเรียนพิเศษเพิ่มในส่วนที่หนูอ่อนแล้วก็อยากจะแบบเก็บคะแนนเก็บพวก port อะไรอย่างนี้ให้เยอะๆไว้ก่อนนะคะเพราะว่าเราคาดเดาอะไรในอนาคตไม่ได้ค่ะ
ก็อยากจะแบบอ่านหนังสือเรียนพิเศษเพิ่มเสริมอะไรที่แบบเราไม่ได้
คิดว่าจะ
ลองยื่น port ก่อนค่ะ ก็เลยจะหาเป็นพวกกิจกรรมเอาไปหลับผลงานอื่นๆนะคะไปลง port ก่อน แล้วค่อยไปอ่านหนังสืออีกที
ก็หาพวกผลงานเอามาทำ port แล้วก็หาข้อสอบเก่าๆมาทำอะค่ะ
ก็มีเรียนเสริมบ้างค่ะแบบ
ตอนแรกจริงๆก็เรียนคณิตมาเรื่อยๆค่ะ แต่พอต้องสอบก็เลยแบบว่าไปย้อนกลับไปเรื่องเก่าๆ แล้วก็ค่อยๆเก็บมา
หนูก็มีดูพวก IELTS อะไรอย่างนี้อยู่ค่ะ
ก็มีเริ่มเรียนพิเศษบ้างแล้วค่ะ แล้วก็ทบทวนในตัวเองในแบบทุกๆวันที่เรียนมาค่ะตอนเย็นๆ
เรียนที่ monkeyeveryday ค่ะ
เป็นอะไร เดี๋ยวต้องโหลดแอป monkeyeveryday มาใช้แล้วเห็นเพื่อนใช้เขาบอกว่าดีแล้วต้องโหลดมาตามบ้าง
ได้มีทดลองเรียนฟรี3วัน
เดี๋ยวก็ไปเรียนด้วยกันเลยค่ะ
โอเค เรียนในห้องกับเรียนนอกห้องชอบอะไรมากกว่ากัน
นอกห้องค่ะ
ในห้องค่ะ
เรียนนอกห้องคือโดดเรียนหรือเปล่าคะ
ไม่เคยโดดค่ะ เคยแต่ขอเข้าห้องน้ำนาน
<laughs> โอเคค่ะ คิดว่า how to เรียนในห้องเรียนยังไงให้ได้ผลเรียนดี เพราะว่าเราก็เกรด3กว่า
รู้ได้ไงอะคะ
มีตาทิพย์เก่งมาก
ลอกเพื่อนบ้างแล้วก็ตั้งใจเรียนบ้าง
แล้วเราล่ะคะ
จะแบบว่าพยายามดูว่าเรามีสมาธิได้อยู่มากสุดกี่นาทีอะค่ะ
ตอนนี้ชอบวิชาอะไรมากที่สุด แล้วก็ไม่ชอบวิชาอะไรมากที่สุดคะ
ชอบศิลปะค่ะ แล้วก็ไม่ชอบวิทย์มากๆหลับทุกวิชาเลย
ชอบฟิสิกส์
รักการเรียนกับเซียนเรื่องรักอยากทำอะไรมากกว่ากันคะ
รักการเรียนค่ะ
ไม่คิดเรื่องความรักเลยเหรอคะ
นิดหน่อยแล้วกัน
ความรัก
โอเคชัดเจน คิดว่าที่เรียนอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเอาไปใช้จริงได้หรือไม่
ได้แต่ไม่ทุกวิชาค่ะ
คิดว่าไม่ทุกวิชาที่เอาไปใช้ได้
ขึ้นเรียนได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ น้องสาวค่ะ